เนี้ยวิวไปในสภาพร่างกายที่พร้อมเต็มที่วิกเตอร์แอ็กเซลเซนซะอีกที่จะกดดันมากกว่าน้องวิววิกเตอร์ในปี 2024 เนี่ย เป็นวิกเตอร์ที่ไม่ได้แข็งแกร่งไม่ได้ไร้เทียมทานเหมือนวิกเตอร์ในช่วงปี 2019 ถึง 2023 ทุกๆ ครั้งต้องบอกโอลิมปิกเกมส์ครั้งเนี่ย นักตันเนี่ยจะแพ้ภัยตัวเองคือเรื่องสภาพจิตใจความกดดัน เราจะเห็นว่าหลายต่อหลายครั้งเนี่ยนักตันที่มีมือท็อปของโลกเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จเชื่อว่าวันนี้น้องวิวไม่กดดัน วิกเตอร์แอ็กเซลเซนซะอีกที่จะกดดันมากกว่าน้องวิวในฐานะที่เป็นแชมป์เก่าและเป็นมืออันดับโลกที่เหนือกว่า สถิติก็เหนือกว่าตรงนี้ความที่เป็นสถิติเหนือกว่าพอเล่นไปเล่นมาตีวิวไม่ตายก็อาจจะเกรงและกดดันได้วิกเตอร์ชั่วโมงนี้ในรายการนี้ วิกเตอร์ในปี 2024 เนี่ย เป็นวิกเตอร์ที่ไม่ได้แข็งแกร่งไม่ได้ไร้เทียมทานเหมือนวิกเตอร์ในช่วงปี 2019 ถึง 2023 จะสังเกตว่าปี 2024 เนี่ยวิกเตอร์แข่งมาเนี่ยเพิ่งได้แชมป์แค่รายการเดียวส่วนใหญ่แล้วตกรอบก่อนด้วยสภาพจิตใจเขาที่แบบพอสูงอายุพออายุมากขึ้นแล้วก็มีความกดดันมากขึ้นกับความมุ่งหวังที่ต้องการชนะ แล้วกลายเป็นว่าคนเล่นเล่นไปแล้วเนี่ยพอคู่ต่อสู้ต้านได้แล้วเนี่ยเขาก็จะควบคุมอารมณ์จึงไม่อยู่ หลายต่อหลายแมตช์ที่วิกเตอร์แพ้มาเนี่ยเขาควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ แต่ว่าก็น่ากลัวตรงนี้พอเขารู้เขาก็เหมือนกับ ถ้าเขาไปศึกษาการเล่นของเขาที่ผ่านมาในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาเขาจะเห็นว่าเขาไม่ได้แชมป์เพราะว่าควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ ในรายการนี้เห็นว่าโอลิมปิกเนี่ยเขาคุมอารมณ์ดีนะนั่นก็เป็นอันตรายส่วนหนึ่งของวิกเตอร์แต่สองก็คือว่าวิกเตอร์เนี่ยเป็นนักเตะที่มีรูปร่างสูงมากๆทำให้เขาไปถึงทุกที่ในสนามแบบง่ายๆแล้วก็พอสูงมากๆเนี่ยบางทีคู่ต่อสู้เนี่ยตีไปเนี่ยก็โดนดักได้จากความสูงเขาแล้ววิธีที่เขาบุกเกมบุกเขาเนี่ยมันจากตีจากความสูงมากๆมันมีมุมให้ลงมีจุดให้เลือกได้เยอะ อย่าลืมครับว่าความเคยชินกับการฝึกซ้อมของน้องวิวเนี่ยซ้อมกับคนที่สูง170กว่า180เพราะฉะนั้นเราขึ้นลูกขนาดนี้เซฟขนาดนี้ได้เปรียบน้องวิวก็จะจับวิธีว่าเซฟขนาดนี้ได้เปรียบกระตุกขนาดนี้ได้เปรียบแต่พอไปเจอกับวิกเตอร์แอ็กเซลเซนเนี่ยบางทีขนาดนี้ความสูงขนาดนี้ไม่พอ หรือกระตุกขนาดนี้มันเตี้ยไป ตรงนี้ก็ต้องระวัง
อาจารย์คิดว่าวิวควรจะมีทิศทางการเล่นยังไงบ้างไหมครับ
สไตล์การเล่นก็คงต้องเล่นควบคุมอารมณ์แล้วก็ ตีจำกัดพื้นที่ให้เทียบภาษาว่าเอาความสูงเขาเนี่ยมาเท่ากับเราเรียกว่าตีสี่เหลี่ยม หยอดยาวเคลียร์ยาวหยอดยาวเคลียร์ยาวมันก็ความสูงก็จะถูกตัดทิ้งไป แล้วก็หาจังหวะฝีมือหาจังหวะที่ว่าแรลลี่กันไปนานๆเคลียร์ไปเคลียร์มาจังหวะฝีมือแล้วถ้าใครพลาดก่อน ก็เสียเปรียบและอีกมุมหนึ่งก็คือจังหวะที่ลูกขึ้นมาเนี่ย วันนี้วิวอาจจะต้องเซฟ จังหวะเซฟโต้ไปเนี่ยอาจจะน้อยลงอาจจะต้องชิงจังหวะเอาลูกลงไม่ต้องหนักนักแต่ต้องลงไขว้ซ้ายขวาเร็วๆให้สั้นๆให้วิกเตอร์ต้องก้มก้มก้มแล้วหมุนก้มแล้วหมุนก้มแล้วหมุนน่าจะเป็นจุดได้เปรียบ
อะไรคือจุดเด่นที่อาจจะทำให้วิวเนี่ยคว้าเหรียญทอง
ข้อหนึ่งคือสภาพร่างกายนะครับสองคือวิวมีปรับเกมการเล่นด้วยการเพิ่มเกมบุกมากขึ้น ซึ่งตรงนี้เป็นข้อได้เปรียบเพราะว่าส่วนใหญ่นักแบดมินตันที่เจอกับน้องวิวเนี่ยจะเห็นว่าน้องวิวไม่ค่อยมีเกมบุกก็เลยไม่ค่อยได้เตรียมการแผนการเล่นที่จะเล่นกับวิวในเกมที่เล่นเกมบุก แต่วิวตอนนี้มีเกมบุกที่ดีขึ้นเกมรับดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเหนือสิ่งใดคือสภาพจิตใจเหมือนกับเขาไปเนี่ยเขา ไปเล่นโดยที่ enjoy อะสนุกกับเกมการเล่น แล้วก็ทำให้ ฟอร์มการเล่นเขาเนี่ยในทุกแมตช์ที่ผ่านมาทำได้ยอดเยี่ยม น้องวิวเป็นคนที่มีสมาธิดี แล้วก็มีสติในเกมการเล่นได้ดี เคยเห็นน้องเล่นแล้วก็เห็นความมุ่งมั่นความตั้งใจ น้องวิวเนี่ยเวลาลงแข่งขันเวลาลงซ้อมเนี่ยเขาชอบที่จะเจอมือที่เหนือกว่าเขาบอกเลยการเจอมือที่เหนือกว่าเขาจะได้นำกลับมาพัฒนาตัวเอง เหมือนกับสิ่งที่เขาเคยพูดเป็นวลีว่า ไม่สูงต้องเขย่ง ไม่เก่งต้องขยัน อย่างเนี้ยคือมันเป็นแสดงถึง attitude แนวความคิดของนักกีฬาที่ดี วันนี้สนุกแน่ๆครับเพราะว่าวันนี้ถ้าเล่นแรลลี่กันยาวๆเนี่ยไม่เหมือนกับวันก็เล่นกับลีซีเจีย วันนั้นเขาไม่ค่อยกล้าบุกเรา แต่ว่าวิกเตอร์เนี่ยบุกเราแน่ เพราะฉะนั้นวันนี้สนุกสนุกแน่ๆครับก็แบดมินตันไทยเนี่ยที่ผ่านมากับโอลิมปิกเกมส์8สมัย รวมครั้งนี้เป็นครั้งที่ 9 เราแบดมินตันไทยยังไม่เคยสัมผัสเหรียญใดเหรียญหนึ่งเลยกับ โอลิมปิก เพราะฉะนั้นครั้งนี้เป็นครั้งแรกเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ครั้งแรกของน้องวีทำให้ทีมแบดมินตันไทย คว้าเหรียญรางวัลจากโอลิมปิกเกมได้แล้ว
ตอนนี้คือคนไทยก็ไปคาดหวังกับวิวแล้วเนาะว่าแบบเหรียญทองเหรียญทองอะไรอาจารย์คิดว่ามันจะส่งผลต่อความกดดันของวิวบ้างไหมครับ
ครับ ผมคิดว่าไม่นะหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าวิวเนี่ยเป็นนักแบดมินตันที่มีสภาพจิตใจแข็งแกร่งสมาธิดีนะครับเพราะผ่านความกดดันมาค่อนข้างพอสมควรเพราะว่าอย่าลืมเพราะว่าเขาในศึกชิงแชมป์โลกเขาก็เล่นมาแล้วหรืออื่นใดการที่วิว กุลวุฒิบอกแล้วว่าการเข้าโอลิมปิกเกมส์ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเขา การคว้าเหรียญรางวัลใดเหรียญรางวัลหนึ่งเนี่ยตอนนี้เป็นกำไรละ การที่เขาได้เหรียญเงินนี่ก็เหมือนกำไรละเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเหมือนโบนัสแล้วเพราะฉะนั้นความกดดันน่าจะไม่มีก็ต้องบอกว่าวันนี้ลงเล่นด้วยความสบายใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเงินเหรียญทองก็ตามแต่เนี่ยถือว่าน้องวิวประสบความสำเร็จสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติแล้ว แล้วก็วงการแบดมินตันไทยที่คว้าเหรียญรางวัลได้แล้ว การจะได้เหรียญเงินหรือเหรียญทองเหรียญใดก็มีเหมือนกันเพียงแต่ว่าเหรียญทองมันย่อมมี คุณค่ามากกว่า เพราะฉะนั้นเราไม่หยุดครับเราไปให้สุดนะครับไปให้สุดกับการคว้าเหรียญทองให้ได้ ก็ฝากครับกับคนไทยว่ารูปเกมวันนี้กดดันนะครับ เราส่งแรงใจเชียร์แล้วก็เชื่อว่าน้องวิวอ่ะทำเต็มที่นะครับ แล้วก็เหนื่อยมากกับการแข่งขันตั้งแต่การเตรียมพร้อมร่างกายจนมาถึงวันนี้ ผลแพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมการกีฬานะครับ